ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ที่ใบขาแล้วนะคะ พามาดูจิงโจ้อีกแล้วนะคะเพื่อนนี่นะเออ วันนี้จิงโจ้ไม่เยอะนะคะเพื่อนจิงโจ้ไม่เยอะนะคะแต่มีอยู่นะคะ ดูหญ้าเขียวขจีเลยนะคะเพื่อนนี่เนาะ จิงโจ้ไม่เยอะเลยนะคะเพื่อน เออ มันยังไม่ออกมานะคะเพื่อนมันอันอันอยู่อยู่หลายมุมหลายหลายจุดนะคะ อยู่หลายมุมเนาะเพื่อนมันมันไม่ได้ออกมาเนาะ เราก็ถ่ายนี่เห็นปะ นอนเต็ม เต็มเลย แต่ว่ามันเยอะเติบอยู่นั่นเพื่อนจิงโจ้ตรงนี้เยอะเยอะอยู่นั่นเพื่อนแต่ว่ามันอยู่มีหลายจุดนะเพื่อน มันนอนกันหลายจุดเนี่ย มุมนี้อีก มุมนี้อีกนะคะ นี่มุมนี้อีกไปนี่นะคะ ไปนู้นมุมโน้นอีกนะคะเพื่อนเออ หลายจุดเนาะก็ให้ดูนะคะ ให้ดูนี่นะ เออ บรรยากาศดีมากนะคะเพื่อนหญ้าหญ้าเยอะนะหญ้าเยอะเขาเลยอ้วนนะเพื่อนพอดีได้ฝนนะคะจิงโจ้ได้ได้น้ำฝนเนาะหญ้าก็เลยงามนะคะจิงโจ้เขาเลยอ้วนนะคะเพื่อน นี่เนาะพามาให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูดูนะคะซูม ซูมให้ดูใกล้ๆนี่เพื่อนนอน เอเล่เลยนะคะ นอนกันเอเล่เลยนะคะ เต็มเลยนะเพื่อนเห็นนะเออ เห็นบอกกับหญ้าก็เขียวนะคะเพื่อนหญ้าก็เขียวนะคะจิงโจ้ก็ อ้วนนะนี่นะเออ ดูนกนะคะ นกก็เยอะนะคะเพื่อน วันนี้อากาศดีนะคะเพื่อนไม่ร้อนนะคะ ฝนจะตกนะคะเพื่อนนู่นนะให้ดูบรรยากาศนะคะ อากาศนะคะ ฝนจะตกอีกแล้วนะคะ นี่โอ้ยเขาเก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 า ตัวใหญ่เกาเกาเกา เล็บเขายาวนะ เห็นนะเล็บเขายาวนะ ดูไข่จิงโจ้เพื่อนใครไม่เคยเห็นไข่จิงโจ้นะ ตัวใหญ่ๆนี่เป็นตัวผู้นะไข่เบ้อเร่อเลยพี่น้องนะคะอืม ก็ให้ดูนะ วันนี้ยังไม่เจอจิงโจ้ที่มีท้องโอ้โน่นนะคะจิงโจ้ที่มีท้องที่มีนก อ่าเกาะอยู่บนหลังนะคะจิงโจ้มีท้องเนาะ เออมีลูกในท้องนะคะ มีลูกอยู่ในท้อง นี่นะให้ดูนะคะ นี่นะ เฮ้ยนอนไม่กลัวเลยเนี่ย นอนไม่กลัวเลยขนาดเราเข้ามาใกล้มันยังไม่ตื่นยังยังไม่ลุกกันเลยนะคะ นี่นะ เนาะวันนี้ก็พามาเลาะให้มาดูจิงโจ้นะคะ มากมายนะคะ kangaroo นะคะ Here is a lot of kangaroo in here in Melibara right now. Many kangaroo around here. Welcome, welcome นะคะ มาดูนะคะ มาดูนะคะนู่นตัวโน้นกำลังมานะคะ คุณน้ามาออกกล้องหน่อยสินะจ๊ะนะจ๊ะ เข้ามาใกล้ๆหน่อยสินะจ๊ะ Yes, come on. <laughs> ส่ายหัว เพิ่นส่ายหัวนะคะ โอ้ยนี่เหมือนแก่มากเลยนะตัวนี้เพื่อนดูอ่าดูหน้าตาเขาแก่แก่เหมือนกับจิงโจ้ตัวเมียนั่นเพื่อนตรงที่มองอยู่เนี่ย ตัวเมียเนาะมันมันอันแก่มากเลย ดูเขามองด้วยเขาหันหน้ามองด้วย มันแก่ เออ แต่ตัวใหญ่ๆนี่เป็นตัวผู้เนาะอืมคุณนะคุณนะ เห็นนะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ วันนี้พามาดูจิงโจ้นะคะ กับผู้สาวค้าเลาะนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวต้องไปก็ละเด้อนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสดีๆนะคะ ก็อาจจะพามาดูอีกครั้งนะคะเพื่อนนะคะกับดูนะกับธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ต้นไม้ใหญ่ ๆนะคะหญ้าเขียวขจีนะคะ ที่ไหนมีหญ้างามนะคะ ที่นั่นก็จะมีจิงโจ้นะคะ จิงโจ้เยอะแยะนะคะเพื่อนเนาะอืมนี่เนาะขอบคุณเด้อนะคะ เดี๋ยวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ